สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรายการดีจริงหรือดีออก เป็นรายการที่จะมานำเสนอเกี่ยวกับดาวรุ่งล้วนๆนะฮะ ดาวรุ่งเท่านั้นนะครับ สำหรับใครที่ชอบสนใจทีมดาวรุ่ง อยากจะเก็งกำไรหรือซื้อตัวนี้มาใช้ดีไหมคุ้มค่าหรือเปล่า ผมจะแนะนำมา ผมจะนำมาแนะ เอ๊ะ ผมจะแนะนำมา เอ้ย ผมจะ เออ ช่างแม่งเหอะ ผมจะเอามารีวิวให้ฟังนั่นเองนะครับ แล้วเดี๋ยวไง ดูกันเลยดีกว่า
สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมนะครับ Yelzodat นะครับ จาก Channel Yelzodat นะฮะวันนี้ก็มีตัวมาแนะนำเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ เป็นเด็กเช่นเคยนะ ก็เป็นตัวที่ฮอตฮิตมากเลยนะครับ ในปัจจุบันแล้วก็ในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าเป็นที่ฮือฮากันมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะเป็นดาวซัลโวของลีกด้วยนะครับ ก็ bye bye กันไปแล้วเล็กน้อย นะ ก็อยู่ลีกเอิงนะครับผม ตอนนี้ค้าแข้งอยู่กับทีมโอลิมปิกลียงนะครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ Alexandre Lacazette นะครับผม Lacazette นี่เป็น ยังถือว่าเป็นเด็กนะครับ ผมว่ายังไม่ถึงแบบอายุยังน้อยอยู่นะฮะ สักยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ก็คือกำลังแบบ เติบโตนะฮะ ก็ ผมจะพาไปดูกันนะครับ พลังที่บวกห้านะครับ บวกห้านะครับ ตอนนี้นะครับ ของ Lacazette นะครับ เอ่อ พลังนะครับจะอยู่ที่ร้อยหนึ่งนะครับ ถ้าเล่นเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร หน้าเป้า อ่า ซี เอฟ ร้อยหนึ่งนะครับ ถ้าเป็น อาร์ ดับเบิลยู เก้าสิบแปด อาร์ ดับเบิลยู เก้าสิบแปด นะฮะ อะไรอย่างนี้นะครับ กลางรุกก็พอเล่นได้นะครับ เก้าสิบแปด นะครับ ถ้าดูจากรูปภาพเลยก็ จบสกอร์ครับ ร้อยแปด ครับผม พลังการยิง ร้อยสอง ครับ วอลเล่ ร้อยหนึ่ง ความเร็ว ร้อยหก สปีดต้น ร้อยหก ควบคุมบอล ร้อยหนึ่ง เลี้ยงบอล ร้อยห้า เรายิงตำแหน่ง ร้อยหก คล่องตัว ร้อยสี่ ความอึด ร้อยหนึ่ง สมดุล ร้อยสี่ นะครับ ก็ฟอร์มคงเส้นคงวาดีครับ ก็แปลว่าจะฟิตค่อนข้างก็ใช้ได้ ถือว่าใช้ได้นะครับ พลังแฝง เดี๋ยวไปดูกันว่าพลังแฝงของตัวนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ พลังแฝงของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็จะมีอยู่แค่สองอย่างเท่านั้นนะครับ สำหรับ Alexandre Lacazette นะครับ หนึ่งนะครับ ก็คือ driver นะครับ มักจะเป็นนักเตะที่พุ่งล้มเมื่อโดนเข้าปะทะ จะมีโอกาสได้ฟรีคิกหรือจุดโทษสูงนะครับ ก็คือแบบ ชนนิดชนหน่อยกูล้มและอะไรอย่างเงี้ยจริงๆนะ แต่ ถ้าที่ผมเล่นมาก็ไม่ค่อยบ่อยนะ ออกจะค่อนข้างจะแข็งซะด้วยซ้ำไป เอาจริงๆแล้วนะ แล้วก็ flair นะครับ เป็นการส่งบอล นะครับ action สวยๆ คือเหมือนแบบไขว้มั่งอะไรมั่งอะไรอย่างนี้นะครับ ก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับสำหรับ Alexandre Lacazette นะครับ ซึ่งผมอยากจะบอกตรงนี้เลยว่า ข้อดีข้อเสียมีอะไรบ้าง แต่ก็ยังบอกไม่ได้นะ เพราะว่าต้องไปบอกตอนหลังนะครับ ก็ต้องดูไฮไลท์กันก่อน นะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงไปดูไฮไลท์กันก่อนครับ เดี๋ยวจะกลับมาพบกันใหม่ครับ ตอนหลังจบไฮไลท์ครับผม ก็หลังจากที่ดูไฮไลท์กันไปแล้วนะฮะก็อยากจะบอกตรงนี้เลยนะครับว่า Lacazette นะครับ นั้นเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับแต่ในอนาคตก็ยังไม่แน่นะครับว่าจะย้ายไปทีมใหญ่หรือเปล่าหรือจะโชว์ฟอร์มได้สะดุด ตาของทีมยักษ์ใหญ่มากแค่ไหนนะครับก็ต้องต่อคอยติดตามมันต่อไปนะฮะแต่ในแนวโน้มในความคิดผมก็ ยังไม่ชัวร์เลยดีกว่าไม่ไม่อยากการันตีอะไรมากมายนะครับก็ ไม่แน่ใจนะโอเคเดี๋ยวไปดูข้อดีข้อเสียกันหน่อยแล้วกันนะสำหรับเจ้า Lacazette นะครับมาครับตัวอันแรกนะครับเป็นข้อดีนะฮะ แข็งพอใช้ได้นะครับอาจจะเป็นนักเตะที่ไม่ได้มีรูปร่างสูงนะครับไม่ได้มีรูปร่างใหญ่นะครับตัวไม่ได้หนาอะไรสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเป็นคนที่ เบียดได้นะครับมีความเร็วมีทั้งแบบว่าความแข็งแกร่งใช้ได้นะครับแล้วก็สมดุลค่อนข้างดีนะครับอันนี้เป็นข้อดีของเขาเลยสำหรับ Lacazette นะครับโอเคครับมาข้อสองครับไม่ต้องพูดถึงอะไรนะถ้าพูดถึง Lacazette ก็ให้นึกถึงความเร็วไว้ก่อนเลยฮะความเร็วและ speed ต้นครับมาแน่นอนครับตัวนี้ จากทะลุช่องนี่คือวิ่งแซงได้เลยนะฮะเจอกองหลังแบบว่าช้าๆหน่อยอะไรอย่างงี้นะถ้าไม่โดนเบียดโดนบังทางนะก็จะวิ่งแซงแน่นอนนะฮะขอบอกเลยว่าตัวนี้จี๊ดจริงๆนะครับก็สามารถแย่งบอลเข้าฉกก็ไปยิงอะไรอย่างงี้ได้นะโอเคครับมาถึงข้อเสียกันบ้างนะครับสำหรับเจ้า Lacazette ก็ขอบอกข้อเสียไว้สักสามข้อแล้วกันหนึ่งครับมันไม่มี finesse shot นะเลยทำให้แบบ ยิงไม่ค่อยดีนะครับยิงอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะคือเหมือนแบบเวลาบางทีบางจังหวะเงี้ยเหมือนคมไม่พออ่ะเออ เหมือนทำให้แบบว่ายิงคม ยิงคมไม่พอบางทีหลุดเดี่ยวมาก็จริงนะฮะแต่เหมือนยิงแม่งยิงติดโก้มั่งโก้ล้มปัดได้มั่งอะไรเงี้ยคือมัน อาจจะยังคมไม่พอนะแต่คือจุดเด่นของเขาอาจจะมาทดแทนในเรื่องของ speed นั่นเองนะครับแล้วก็ ข้อสองครับผมยิงโค้งไม่ค่อยดีนะครับก็แปลว่าอีกด้านนึงก็คือจะเป็นการยิงหลังเท้าค่อนข้างจะดีกว่านะครับ ครับเป็นคนที่ยิงโค้งไม่ค่อยดียิงปั่นนอกกรอบอะไรพวกนี้พลังยิงโค้งของเขาเองก็ไม่ดีด้วยนะครับซึ่ง ก็ต้องบอกเลยว่า น่าเสียดายตรงจุดนี้นะครับแต่จริงๆเนื่องจากฤดูกาลที่แล้วยิงเยอะน่าจะมีพลังแฝง finesse shot เข้ามานะครับแต่ก็ไม่มีนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะก็เดี๋ยว รอดูกันต่อไปเพราะไม่แน่ปีสิบสี่ในอนาคตมันอาจจะอัพก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมว่ามีพลังฟงพลังแฝงหาอะไรเข้ามาอะไรเงี้ย นะครับผมโอเคครับก็นี่ก็เป็นข้อดีข้อเสียทั้งหมดของ Lacazette ที่ผมเอามาพูดนะฮะให้ฟังอาจจะแบบตกหล่นอะไรหรือเปล่าก็อาจจะพิมพ์บอกกันได้นะว่าคนเคยใช้อะไรอย่างงี้นะเพราะผมก็รีเพราะผมก็ใช้มานานแล้วเพราะตอนนี้ก็เวลยี่สิบแล้วด้วยสำหรับเจ้า Lacazette นะครับ ก็ เดี๋ยวต่อไปครับเดี๋ยวไปดูราคากันนะครับผม ราคาของเจ้า Lacazette ตอนนี้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณบวกห้านะฮะอยู่ที่ประมาณยี่สิบล้านนะครับบวกหนึ่งอยู่ที่ประมาณสองแสน นิดๆสองแสนหน่อยๆอะไรเงี้ยจริงๆถ้าคุณไม่มีทุนซื้อบวกห้าก็ซื้อสักบวกสามบวกสี่บวกเอ้ยบวกสามบวกสองอะไรเงี้ยมาใช้ก็พอแล้วครับ ไม่ต้อง จะไปซื้ออะไรบวกห้าอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าไม่งั้น มันจะดูแพงเกินไปอะไรเงี้ยอาจจะเอาบวกสามมาลองก่อนไหมอะไรเงี้ยถ้าเกิดคนไม่ได้ใจรักเด็กก็ อาจจะไม่ชอบก็ได้อะไรเงี้ยนะครับ มันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่อาจจะต้องระวังกันนิดหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะลอง Lacazette นะครับ แต่ผมแนะนำถ้าใครชอบ แนวหาช่องอะไรเงี้ยหลุดบ่อยๆตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงกันเลยทีเดียว โอเคครับ เดี๋ยวไงกลับมาพบกับผมใหม่ในคลิปหน้านะครับ Yelzodat จาก Channel Yelzodat นะครับ ยังไงถ้าชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe ไปด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม